สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆเรื่องดวงที่น่ารักทุกคนของนุ่นนะคะ วันนี้นุ่นจะมาทำคลิปแรนดอมในหัวข้อที่ว่าเขาอยากบอกอะไรกับคุณ เขาอยากบอกอะไรกับคุณนะจ๊ะ ก่อนอื่นให้เพื่อนๆตั้งสมาธิก่อนนะคะ อย่าเพิ่ง รีบร้อนนะ ตั้งสมาธินะ คลิปนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะคะ ดูไว้เป็นแนวทางอย่าซีเรียสมากเกินไปนะคะ สำหรับใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวนะคะ แอดไลน์มาได้นะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ เขามีอะไรอยากจะบอกกับคุณนะ ใครที่สนใจสั่งซื้อหนังสือนะคะปราบรักร้ายคุณชายแบดบอยนะคะ เป็นหนังสือนิยายที่นุ่นแต่งเองนะคะใครอยากสนใจลองอ่านดูนะคะ เป็นนิยายที่อาจจะ ได้ข้อคิดเกี่ยวกับเรื่องความรักนะคะ อาจจะแบบ ทำให้คุณได้ข้อคิดอะไร หรือบางคนอ่านแล้วแบบทำไมไม่ได้ข้อคิดอะไร ก็แล้วแต่มุมมองเนาะ แต่ยังไงก็ลองดูนะคะ อยากให้ลองอ่านดู ถ้าใครสนใจก็แอดไลน์มานะคะ อาจจะมีเสียงรบกวนนิดนึงนะคะ เพราะว่านุ่นไม่สามารถปิดเน็ตได้ตอนนี้ เพราะว่านุ่นโหลดคลิปอยู่นะ เขามีอะไรอยากจะบอกกับคุณนะคะ ไพ่ที่คุณได้10ถ้วย นุ่นขอเปิดไพ่แล้วเดี๋ยวนุ่นอ่านทีเดียวนะ ไฮพิเทศ เดท 10เหรียญ 8 ดาบ 3เหรียญ 4ดาบ เดวิลนะคะ อยากจะบอกว่า สิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณวันนี้นะคะ นุ่นขออนุญาตแทนตัวเขาว่าฉันนะคะ แทนตัวคุณว่าเธอละกัน สิ่งที่เขาอยากจะบอกกับคุณนะคะ เขาอยากจะบอกกับคุณว่า ทำไมเธอดูดีดูมีเสน่ห์จังเลยอะดูอบอุ่นอะเธอดูน่าค้นหาสายตาของเธอมันดูมีเสน่ห์ ดูเย้ายวนใจฉันมากๆเลยนะ ฉันน่ะอยากมีความรัก อยากมีครอบครัว ถ้าฉันจะมีแฟน ฉันก็อยากให้คนคนนั้นเป็นเธอ ฉันอยากจะมีการสื่อสาร อยากมีการเริ่มต้น หรือก่อนหน้านี้ถ้ามันไม่มีความชัดเจนอ่ะ ฉันอยากจะจบความไม่ชัดเจนนั้น แล้วมามอบความชัดเจนให้กับเธอ ฉันอยากให้เธอรู้สึกถึงความรักที่ฉันมีให้ ฉันอยากให้เธอรู้ว่าจริงๆแล้วน่ะ ฉันน่ะไม่ได้อยากเป็นแค่เพื่อน ไม่ได้อยากเป็นแค่พี่น้อง ไม่ได้อยากเป็นแค่คนรู้จัก ฉันอยากเป็นอะไรที่มากกว่านั้น แต่บางทีมันมีปัญหาที่ฉันแก้ไขไม่ได้ ที่ฉันยังไม่สามารถบอก หรือให้ใครเข้าใจได้ ฉันจำเป็นที่จะต้องนิ่ง ถ้าเธอเห็นว่าฉันนิ่งอ่ะ ฉันไม่ได้นิ่งจริงๆหรอก ฉันมีเรื่องเธอมากมายในหัว มีแต่เธอเต็มไปหมดเลย เพราะอะไร เพราะฉันจำเป็นจะต้องหยุดความสัมพันธ์ก่อน เพราะถ้าฉันไม่หยุดเนี่ย ฉันจะต้องสูญเสียงาน หรือว่าฉันจะเสียการเป็นตัวเองไปอ่ะ เธอไม่รู้หรอกว่าฉันเสพติดเธอมาก หรือแบบติดเธอ เอาเธอออกจากหัวไม่ได้เลย ฉันน่ะเคยสามารถควบคุมตัวเองได้ สามารถควบคุมคนอื่น แต่กับเธอมันทำให้ฉันเสียความมั่นใจ เสียความเป็นตัวเอง แล้วควบคุมอะไรไม่ได้เลยอ่ะ ฉันก็เลยต้องหยุดก่อนเพื่อที่จะคิดทบทวนให้มันแน่ใจให้มันมั่นใจ เธอคงไม่รู้หรอกว่าฉันคิดมากฟุ้งซ่านถึงเธอมากแค่ไหน แต่พอหยุดไปจริงๆ ฉันก็คิดว่าเฮ้ยไม่มีเธอเนี่ยมันเงียบเหงามากเลยนะ อยากกลับเข้ามาในชีวิตเธอ แต่ไม่รู้ว่ามันจะทันไหม เพราะว่ามันเกิดการพังไปแล้วอ่ะ ไม่รู้ว่าเธอจะให้โอกาส เธอจะให้อภัยในสิ่งที่ฉันตัดสินใจผิดพลาดครั้งนั้นไหม ถ้าเธอให้อภัยฉันอยากจะเดินตรง อยากจะนั่งรถ อยากจะทำอะไรก็ได้อะ พุ่งตรงมาหาเธอ ให้เธอได้รับรู้ความรู้สึกของฉัน ฉันน่ะชอบเธอจริงๆนะ ชอบเธอแต่จำเป็นจะต้องเก็บความรู้สึกไว้ ไม่ได้แสดงออกให้ใครรู้ เพราะอะไร เพราะฉันน่ะก็ไม่เคยเป็นแบบนี้กับใครไง เธอคือความสดใส เธอคือความสดใสของโลกใบนี้ เธอทำให้ฉันรู้สึกเหมือนฉันเป็นเด็กมีแสงสว่าง เธอทำให้ฉันเหมือนแบบ ได้เจอกับดวงอาทิตย์แสงอาทิตย์ในชีวิตอีกครั้งหนึ่งอะ เธอสวย เธอหล่อ เธอดูดี เธอแบบทำให้ฉันรู้สึกแบบเสียความมั่นใจไปว่า เฮ้ย ถ้าฉันจะจีบเธอเนี่ยมันจะได้จริงๆหรอ ฉันเหนื่อยกับความสัมพันธ์นี้เหมือนกันนะ เหนื่อยเพราะอะไร เหนื่อยเพราะฉันคิดมากไง ฉันลังเลใจ ฉันกำลังแบบ เฮ้ย จะอยู่ต่อดีหรือจะไปดี แต่บางครั้งน่ะที่ฉันตัดสินใจแบบถอยหลังอ่ะ ฉันไม่ได้ไปจริงๆนะ ฉันแค่หยุดทบทวนเฉยๆอ่ะ แล้วเหมือนบางครั้งอ่ะ การที่ฉันนิ่งไปฉันก็รู้นะ มันการทำให้เธอปิดใจหรือบล็อกฉันหรือปิดกั้นความรู้สึกจากฉัน ฉันก็แค่อยากรอการเปลี่ยนแปลง หรืออยากให้เธอให้อภัยอ่ะ ฉันเครียดนะ แล้วฉันก็รอคอยจังหวะเวลาให้เธอให้โอกาสด้วย เพราะเธอคือความรักของฉัน เธอคือสิ่งดีๆของฉัน ฉันอยากจะมาอยู่ใกล้ๆเธอ ขอโทษนะที่ทำให้เจ็บปวด แต่ฉันก็เจ็บปวดไม่ต่างจากเธอเหมือนกัน ฉันรักเธอมากๆนะ รักเธอ แล้วก็อยากจะเก็บความรัก อยากจะทนุถนอมความรัก อยากให้เธอมาอยู่เคียงข้าง อยากให้เธอเป็นคู่ฉัน ให้โอกาสฉันได้ไหมอ่ะอย่าดุอย่าด่าฉันอย่าว่าฉันเลย ฉันพร้อมที่จะสู้เพื่อเธอฉันพร้อมที่จะลุยในความรักครั้งนี้แล้วนะ ฉันจะเก็บความรักเก็บถ้วยที่มันล้มเก็บความรู้สึกที่ไม่ดีของเธอกลับมาซ่อมแซมใหม่ขอเพียงแค่เธอให้โอกาสฉันอยากได้รับโอกาสจากเธอนะได้ไหมอ่ะได้โปรดเถอะให้โอกาสฉันเถอะ ฉันเนี่ยรู้ไหมว่าฉันเฝ้าอ่ะขอพรขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าฉันคิดว่ากฎของแรงดึงดูดมันจะช่วยได้คำที่ฉันภาวนาร้องขอมันจะต้องเป็นจริง ให้อิสระกับหัวใจของเธออีกครั้งได้ไหม เหมือนที่เธอเคยทำเหมือนที่เธอเคยให้อ่ะฉันขอโอกาสอีกสักครั้งหนึ่งฉันไม่ได้บังคับเธอนะจริงแต่อยากให้เธอเปิดใจเปลี่ยนความรู้สึกใหม่ลองมองฉันในมุมใหม่ฉันไม่ได้เป็นคนนั้นคนเดิมแล้วนะ ฉันรู้แล้วว่าฉันควรรักษาอะไรฉันควรรักษาความรักของเธอฉันรู้แล้วว่าฉันควร เก็บเกี่ยวความรักนี้ไว้ฉันจะทำให้เธอมีความสุขฉันจะดูแลเธอให้ดีขึ้นฉันจะทนุถนอมเธอให้ดีกว่าเดิม ฉันจะทำให้เธอรู้สึกว่าช่วงเวลาที่มันโรแมนติกเป็นยังไงจะอยู่ในดื่มด่ำในโลกของเราเชื่อใจฉันเถอะเชื่อมั่นในความรักของฉันอีกสักครั้งได้ไหมฉันอยากให้เธอซึมซับความรักจากฉันจริงๆนะ ฉันอะรักเธอมากกว่าที่เธอรู้อีกนะ สิ่งที่ดีที่สุดอะคือการได้เจอคุณ แอบมองมาตลอดเลย แอบส่องอยู่เรื่อยๆนะ อยากให้เธอมีวันที่ดีซึ่งในวันที่ดีก็อยากมีฉันอยู่ในนั้นด้วยฉันไม่เคยหยุดรักคุณเลยนะ แต่ถ้าคุณจะรักใครที่ไม่ใช่ฉันน่ะก็จงรักคนที่เขารักคุณเถอะ แต่หัวใจของคุณน่ะแต่คุณน่ะขโมยหัวใจของฉันไป ฉันไม่สามารถหยุดรักคุณได้ เพราะว่าไม่มีใครเข้าใจฉันเหมือนคุณ นี่คือนะคะสิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณนะในวันนี้นะก็เหมือนเขามาง้อขอคุณคืนดีอะค่ะเหมือนอันนี้มันเหมือนในกรณีที่คุณทะเลาะกันหรือเปล่า ปล่อยมือจากกันหรือว่ามีความไม่ชัดเจนให้กันนะคะแล้วเขาอาจจะมาง้อขอคืนดีขอโอกาสจากคุณก็อยู่ที่คุณนะคะว่าคุณจะให้โอกาสเขาไหมนะคะยังไงนุ่นก็เอาใจช่วยนะคะขอให้คุณสมหวังในความรักขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งกิ๊งๆนะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ขอบคุณที่ทำทางสแตมให้ด้วยใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มานะคะหรือใครที่ต้องการสั่งซื้อกูต้าวิตครีมนะคะครีมกันแดดนะขนาด250 ml ราคา 390 บาท พิเศษสุดๆเฉพาะเดือนนี้นะคะ ใกล้จะหมดเดือนแล้วนะ ใกล้จะหมดโปรแล้วนะคะ 2 ขวด 500 นะคะ ก็ทักมานะคะ แอดไลน์เหมือนเดิม ใครต้องการสมัครสมาชิกนะคะ 50 บาท 80 บาท 100 บาทนะคะ ดูรายละเอียดใต้คลิป รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ เพื่อนๆเป็นห่วงนะ วันนี้นุ่นไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย